กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ติดไว้ฮะสต็อปเหยียบลงไปฮะฟาดลงเยอะต่อ ด้านนี้ครับผม ผ่านผ่านไปฮะทุบครับผมนิกเซลระเบิดมาหรือเปล่าฮะสตาร์ทหยุดไว้ครับกริม มอสซอสพยายามถอยครับโซเฟดปาดไว้ครับน้องคิว โดนตีอีกหนึ่งทีก็อาร์แบทฮุบซ้อมเหยียบสองครับมาสล็อตดับเบิลเอ็ดปาดไปเซนอาร์แบทฮะกริมโดกัดฟัน เคลี้ยงหน้าโดของอีกไนไปแล้วถึงหน้าโดคิวก็ฆ่าขึ้นกลับมาฮะ แลกกันครับ
Your essence seeps into my collection.
อาร์แบทมาสล็อต แล้วก็กริมสไตล์ตกตามไปสกอร์เป็นสามต่อสองฮะเอารันไปแล้วถอยฮะทางด้านโดของฝั่งเบียเลสเจอกริปสวอมฮะ อิงสเวลครับไล่ตามหมด ระเบิดย้ำใส่เข้าไปครับผมแล้วอัดหน้าของเจ้าหนูเจมซี่ไม่รอดฮะ สกอร์เป็นสามต่อสามฮะ สักครู่นะครับผม แก้ stream แป๊บหนึ่ง ตามแปะลงไว้ฮะแล้วตอนนี้ก็ฝั่งนั้นอาร์แปดผมจัดการมาสลอนแล้วก็แจ็คกี้ไปครับผม
Dire structures are
ง้างมาจะโซเฟลยึกยักยึกยักกันอยู่ครับผมพยายามจะหลบนั่นโซเฟลครับมีรอยแบบแต่โอเกอร์ไม่ใจนี่เลือดเยอะมาก
Middle tower is
สกอร์นี้ห้าต่อห้าครับผมแจ็คกี้ ปั๊มยิงกันต่อไปส่วน อาร์ แปด ครับผมเราจะมาสล็อตไปฮะแต่แจ็คกี้ครับผมก็ยืนครับเธอว่าอยู่ในขณะที่เดียวกันอีไรส์เนี่ยก็เคาะมาแบบไม่หยุดฮะ ด้านตัวของฝั่งแวนนะบอกก็รถก่อนไปอ้อ เขียวบอกจัดการเกมด้านล่างเป็นอะไรกันครับเนี่ย แจ็คกี้ถอยครับ ชิดของ tower กันไว้ก่อนส่วนนั้นบูมเบลก็ ดึงลากแคมป์สแต็กครับ เก็บอาเครูนไปครับบูมเบล โดนโดดตีมามีดลอยแล้วก็ยกครับผม เทเลคินิซิสดึงเข้ามาต่อแล้วก็คลิปสวาครับเวฟปิดเข้าไปฮะ แล้วเนี่ยเจมซี่จัดการนั่นบูมเบลไปได้ครับผม เคาะดึงย้ำ
Dire's top tower has some radiant shape huh?
ต่อ เปิดไปผมสแตมพีดบนตามเข้ามาฮะ ทางฝั่งนี้ครับผม ซาโนเยลลงไปครับ
Under attack.
ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับ อีเซลตามบทย้ำต่อตบที่นั่นของแวนเรียบร้อยแพ้ส่วนบนนี้อ้อมมาแจ็คกี้อีไรส์
Is Dire going to let that Dire's middle tower has fallen?
ทางด้านของฝั่งอีไรส์ วาร์ป ย้อนกลับไปแล้วฮะ เอ็กโซซิซึมเปิดมา ด้านล่างนี้ว่าไงวับลงมาเจมซี่ขึ้นสวอมเวครับอาร์เธอร์แจ็คกี้ไปก่อนฮะ บูเบลครับผมสตอมเรือเปล่าเจอสันตัดกันไว้แล้วก็นุ่มนิ่มแล้วเจอรถก่อไปครับแต่นั้นบูเบลตายครับอิสราเอลระเบิดมาไม่ช่วยผมมาสล็อตไปอีกศพหนึ่งฮะไล่ตามต่อที่แจ็คกี้แจ็คกี้เวฟฟอร์มออกไปอีกหนึ่งทีแล้วตอนนี้ครับผมแปลงร่างก๊อปปี้กันก๊อปปี้เป็น พี เอ ครับผมพยายามจะโดดหนีโดดหนีก็ไม่พ้นครับเรียบร้อยผมสกอร์เป็นสิบต่อแปดฮะสตอมเหยียบหลับลงไว้เออร์สปินเตอร์มารวบตึงจะต้านไว้มาเอารันทอสบดใส่ย้ำต่อดีลีทได้ของเจมซี่ไม่ได้แล้วสแตมพีดบดไปที่โดนแวนแวนครับผมไม่รอดฮะ มาลึกมาเต็มแล้วนี้ดิสเบิลจะได้โอเคไม่ใจไม่ทันโอเคไม่ใจวาร์ปถอยก็ไปฮะ สกอร์เป็นสิบต่อสิบครับตีกลับคืนมาได้ผมชนะลงของฝั่ง เอ็ม จี Trash ครับ อาแปดครับผม โดนตัดเข้าไปเมกาคิวครับโดนด้านโนของช็อตดับเบิลแลนนะแล้วก็อิงสเวลครับสตันตัดฮะ คือเลือดเอ่ออยู่ที่เน็ตพันสี่ครับโดนดีลีทง่ายๆฮะ เอารันช็อตบทครับผมดีลีทยังมาต่อฮะ ส่งเฟดปาดหนึ่งกันไว้ผมแล้วก็ตีเข้าไปทางด้านแหวนนะ เวฟฟอร์ผ่านก็มาต่อที่ผมแจ็คกี้ผมจัดการอีไรส์ไปได้แล้วตอนนี้ครับผมไล่ต่อที่อาร์แบทครับผมก็ปี้พีเอเอามีดมาปาหนึ่งครับแล้วก็เออร์สปิเตอร์จับรวบตึงไปเซนพีเอพีเอเสียนั่นเอจิตไปแล้วครับทอสดีดกลับหลังมาครับผมเจมซี่เจอไอ้นั่นบีบซ้ายครับผมแจ็คกี้ปิดไปโดดขึ้นตัวเพื่อนหรือเปล่าผมติดไซเลนครับอาร์แบทกระโดดเข้าหาแล้วตอนนี้ครับมาสล็อตคุมสตอมแล้วดับเบิลเอ็ดปาดเข้าไปอาร์แบทตายไหลต่อที่เกรมส์เกรมส์ไม่รอดครับ บทดองครับผมทีมไวครับซิกแนลอัลตร้าสกอร์เป็นสิบต่อสิบหกครับเงินนำอยู่ สี่เค ฮะทางฝั่งทีม เอ็ม จี Trash โอ้สตอมเยียเปิดไปผมปาดย้ำต่อท่านโดอาร์แบทเรียบร้อยฮะ คิวผมจัดการอาร์แปดไปส่วนด้านนี้สแตมพีดเปิดผ่านมา เน็กโซครับไล่ดึงกันไว้แล้วนี่ครับโซเฟดปาดดึงนั่นโออีไรซ์ก่อนครับฉีดเฟดโบไปอัดทางด้านมาสล็อต ลดกรอบไปสตันยันลงต่อครับทางด้านมาสล็อตยึกยักกันไว้อยู่ฮะ ฝั่งนี้ฮูสตอมเหยียบไว้ดับเบิลเอ็ดปาดลงครับผมเซนรูบิกทางฝั่งรูบิกว่าไง รูบิกหยุดนิ่งครับผมไม่เคลื่อนไหวแล้วนี้ยิงเคาะเป็นไว้ต่อทางด้านรูบิกบอกต้องเคลียร์ไว้ก่อนหรือเปล่าจับยกเทเลคาซิสยังเหนียวอยู่ส่งออฟเฟดปาดมาสุดระยะดาเมจครับไม่ถึง จะฟอยซาวก็ไปยิงหรือเปล่าอีไรส์วาร์ปหนีกลับไปได้ผมส่วนด้านมาสรานผมก็จัดการด้านกรีมส์ไปฮะเอาก็ไม่ใจตายครับผม เข้าไปครับผมเอาแรดช็อตบทปาดเข้ามา ทางด้านนี้ครับไซโคนขึ้นไปเวฟฟอร์มันไม่หย่ออัดเข้าเต็มผมเรียบร้อยฮะ ไม่รอดผมจอมเมนตี้ครับของเนอร์แจ็คกี้ครับ อีกในก็ฝ่าผ่านไปบอลจับยกย้ำต่อครับเอารันฟอสบดครับอัดดีลิทที่ด้านของฝั่งเกรมฮะ แต่ยังซึ่งก็เออร์สปินเตอร์จับร่วมตึงมาทางด้านของแวนถอยครับ คุยเองผ่านไปนี่แวนครับโยกมาสตอมอัดลงทางด้านของแวนไว้ฮะ
Dire's bottom tower has fallen.
เวฟฟอร์มอัดย้ำมาต่อยที่ผมทางด้านของฝั่งแวนเรียบร้อยเมกเกอร์คิวนั่นแจ็คกี้ครับสตอมไปผมเปิดวีคีบีเคบีส่วนครับเจมซี่ครับ สไลด์ดึงถอยมาครับเอ็กโซซึ่งปลดเข้าไปอัดทางด้านของฝั่งมาสล็อตแล้วตอนนี้ทางด้านของมาสล็อตเรียบร้อยผมก็ได้แจ็คกี้ฮะก่อนหน้ายิงเข้าไประเบิดคอมโบผมช็อตเอาแลนย้ำต่ออาแบตตายครับดูซูมเลือดใส่นั่นคิวมีเลือดบูมเบลจะสตันแต่ว่าโดนไซเลนย้ำต่อให้คิวตายแล้วตอนนี้ครับพยายามเปิดโกดพยายามหนีครับโดนดูดเลือดค้างมาอยู่และนี้ครับมีไรไม่หรอกผมเจอเนื้อตัวของเฟียเลนโปครับเฟียเลนก็เอามาแล้วถอยผมบดไปก่อนแล้วก็ถอยปิงได้เปล่าปิงไม่ได้ผมเจอไซโคนไปแล้วก็จะปิงทามิงไม่ได้ทีผมเจอดาเมจทริกเข้ามาแล้วจะวาร์ปกลับได้เปล่าสตอมปรับช่วยไว้เฟียเลสครับหนีออกไปได้แล้วบูมเบลโดนสูบเลือดขึ้นสวอป เวปิดเข้าไปครับคิลลิ่งสปีดขอเดนเจมซี่ครับ เอาร้านครับผมช็อตบทย้ำมาต่อครับภูมิสต็อปเหยียบขั้นสองครับดับเบิลเดดปาดครับมาสล็อตและสแตมพีผมรีโพซิชันไปก่อนโดนโซปลายจากคืนไว้ฮะแต่นั่นสลาด้าแล้วก็เดดโพเพต จะดับเบิลสเปลหรือเปล่าไอโซเฟดปาดครับเรื่อยๆฮะ อันหนักจะเต็มไหมเอาละช็อตดีดกับหลังมาใส่จังหวะนี้บอกเดนแหวนไม่รอดสลาด้าครับ รูบิกก็ตายไปก่อนหน้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ รออัดเข้ากลางย้ำต่อหรือเปล่าเลย เปิดผ่านมาครับผม ด้านนี้เอ็กโซครับ ยังไงกันต่อ ดึงขาดกันไว้จับยกกระชากหัวไปบอกเรื่องของปากเคียวครับ เรียบร้อยเปล่าส่วนนี้เออร์สปินเตอร์จับรวบตึงขวัญมาฮะ ทางด้านคิวครับซื้อเกิดกันไปเอาละช็อตบทเข้าย้ำต่อครับอัดเทอร์พีเอโดนไปครึ่งหลอดสตันหยุดไว้ใส่ไทนี่รัวๆไม่มีคนโปรเทคไทนี่โดนคริติคอลไปพันสามสองดอกเตะโดนดับคิวนั่นอาแบทฮะ มาสล็อตโลปิงเข้าไปดับเบิลเอผมแต่คูดาวหุ้มซับอยู่ฮะแหวนผมยืนสู้ครับนัดหน้าไปบูมเบลครับผมแล้วรีซิตกันยาวๆผมเกาะหายตรงนี้ไปใกล้ด้านบูมเบลเวฟฟอร์ผ่านมาผมแล้วก็ดับเบิลเอปาดไปดับเบิลคิวของด้านมาสล็อต ผม ตอบสวนไปหรือเปล่าเจอสลิทีคลาสเปิดมาติคลาสคูณสามไปสไลด์ครับครับช่วยไว้เน้นบูมเบลเน้นบูมเบลก่อนตัวรถรีซิตบอกแล้วโซปลายคือคู่ไว้ครับตามได้ลำบากเหลือเกินฮะ ตามได้ลำบากและสแตมพีดพานีสตอมทามมิ่งไม่ได้บอกตัวแตกก่อนครับบูมเบลแต่บูมเบลซื้อเกิดได้ครับส่วนนั่นนะครับลูบิกกับตัวโอ๊กก็เป็นใจซื้อเกิดครับทางฝั่งนี้ครับโดนมอฟฟิกยิงยับยับเลยผมมอฟฟิกยิงแบบไม่หยุดครับเวฟฟอร์มตามกันมาเรียบร้อยผมก๊อปปี้เอลเดอร์ในท่านมาใช้หน้าโดของฝั่งสปิริตครับแล้วก็ได้ตัวของอีโมนาวแจ็คกี้ผมรีเลือดไม่ทันแล้วก็ตายตามกันไปฮะเอาร้านช็อตบอลเข้ายับต่อผมถอยมาก่อนอาแบตต้องตีคลีตีคลีไม่ติดสักทีไซโคนอันดิซิเบิลไว้มอฟฟิงต้องซื้อเกิดมาช่วยถึงด้านของฝั่งไทนี่ฮะไทนี่ว่าไงฮะ ยิงเขียวไปก่อนเคลือบไปสไลด์ขึ้น high ground ผมหยุดไว้ก่อนแต่เปียเลสครับอัดเคลือบเขียวไปเอาแล้วทอนบทที่นั่นอาแบนตายผมเปียเลสมาผิวผมแล้วใส่คนไว้เออสปินเตอร์ครับผมรวบมาสามเดี๋ยวนี้หลับสามก็บูมเบลวิ่งถอยมาแล้วก็รถลีซีผมไล่ยิงยิบยับยับต่อแยกล่างหวดไปกรีนเจมซี่อีไรส์ตายหมดที่เมื่อกี้คนด้านแจ็คกี้ครับ ว้าว ครับยกไปครับผมแล้วตอนนี้ก็ซาบีดเปิดผ่านมาฮะ ทางด้านนี้ยิงกดก็ย้ำต่อครับอีไรส์ยังไงต่อ โดนหมดไปหนึ่งครับผมห้าสิบวินาทีฮะ อัดเอาเมกาครีวันนี้ เอ็ม จี Trust
Radiant's middle barracks has fallen.
อีบาร์แรงไปเอาลาซอนครับจะดีดกลับมาฟาเนอร์เจมซี่ครับเอ็กโซซิฟ สไลด์ถอยออกครับไทนี่ครับเออสปินเตอร์จับรวบตึงครับหมับเขาให้ครับนั่นกรีมก็สะดุ้งกันเลยทีเดียว อันดับทีมไซด์เปิดผ่านมาบอกทางด้านของแจ็คกี้ครับจัดการเล่นแวนไป แล้วตอนนี้ครับเอาละทอดบทคำตอบมาสล็อตชีวการดึงคืนกันไปครับตีไซเนอร์เจมซี่เจมซี่ครับผมยังไงดีครับสะท้อนกันย้ำๆแล้วตีครีพันสี่ครับผมอาแบนจัดการมาสล็อตตายไปฮะ ยังไม่ได้เมกาครีผมเฟียเลตต้องถอยหรือเปล่าเสียงโดนพิกออฟไปแจ็คกี้กัดฟันเวฟฟอร์มและทีมไซด์อัดเข้าเต็มแล้วแจ็คกี้ผมได้อิงสเวลระเบิดมาช่วยครับผมโอ้โหระเบิดสองจังหวะนี้ครับแวนกับเล่นอาแบนตายเลยครับ อ้าว เจออิงสเวลของนั่นคิวว่าผมถูกจังหวะพอดีและ จี จี เบลเบรกเกมแรก เอ็ม จี Trust ชนะไปฮะ เดือดและสุดมันจริงๆครับ บวกกันแบบไม่พักกันสามสิบห้านาทีครับ ชนะไป สี่สิบต่อยี่สิบเอ็ด ครับ เอ็ม จี Trust ได้ไปก่อนในเกมแรกฮะ ยอมครับผม สี่สิบต่อยี่สิบครับ Signal Ultra โดนทางด้านของ เอ็ม จี Trust บทไปครับ นี่จะออกอิทูเบตกันทั้งทีมเลยนะฮะ เอาเดกอนอัดเข้าไป กล่าวว่า Adaptive Side แต่จริงๆเอ่อออกเขียวมาทั้งทีมเนี่ยมีเหตุผลนะ เพราะว่าหลบ damage ของ พี เอ ได้แบบเต็มๆนะฮะ Phantom Assassin เนาะ Phantom Assassin นี่ออก scepter มาแบบกะ refresh ตี refresh ตีฮะมี บี เค บี พร้อมแต่ถ้า late กว่านี้อาจจะบิวเป็นดาบทองนะ ทางด้านตัวของ Phantom Ad